ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Cat Cast Gaming กับผมใน ANGEL DEATHGAME นะฮะและในวันนี้นะครับผมเองก็มาเล่นเกม Stardew นะครับ Valley นั่นเองนะครับก็เป็นเกมแนวปลูกผักนะก็แบบว่ากำลังมาแรงเลยในช่วงนี้นะครับไหนๆผมเองก็เล่นจนติดงอมแงมก็เลยอ่ะมา cast สักนิดนึงละกันนะครับผมก็นะอย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีนะครับว่าเป็นเกมแบบคล้ายๆ Harvest Moon นะครับซึ่งผมเองตอนเด็กๆก็ติดเกม Harvest Moon อย่างมากนะครับก็เลยลองมาเล่นเกมนี้ดูครั้งแรกเนี่ยที่ได้เล่นนะครับก็รู้สึกอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยได้เล่นเกมนี้นะครับผมถ้าทุกท่านมีเกมที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเวลาว่างที่จะทำอย่างอื่นในชีวิตจริงอยู่แล้วนะครับก็ไม่ควรที่จะซื้อเกมนี้มาเล่นอย่างแรงขอเตือนไว้เลยนะครับว่าไม่ควรซื้อมาเล่นอย่างแรงเกมมันไม่ดีเหรอไม่ใช่นะครับพอมาเล่นปุ๊บคุณจะหยุดมันไม่ได้ <laughs> คือผมเล่นมาแล้วแบบโอ้โหแม่งติดโคตรเลยนะฮะช่วงนี้นะครับผมต้องแบบตื่นเช้ามาทำฟาร์มทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้วยังไม่ได้ลงเหมืองเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะฮะก็เป็นเกมแนวปลูกผักตกปลานะครับถ้าใครรู้จัก Harvest Moon มาก่อนนะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะๆนะครับคล้ายๆกันเลยเพียงแค่ว่าเกมเนี่ยมันไม่มีให้เก็บเชอรี่นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น Harvest Moon เนี่ยมันจะมีให้เก็บเชอรี่ใช่ไหมเพื่อ เพิ่มค่าความอดทนของตัวเราเองเนี่ยยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่เกมนี้ไม่มีตัวละครที่ผมเล่นก็เป็นผู้ชายนะครับทรงผมแอฟโรนะครับใส่แว่นดำด้วยกวนตีนมากนะครับผมตอนนี้ก็เวล9นะครับมีแหวน1วงมีรองเท้า1คู่นะครับชื่อฟาร์มก็จะเป็น ADG นะครับชื่อตัวละครก็แฟรงเกนนะครับผมส่วน skill ที่ผมมีก็นี่มีตามนี้เลย farming เนี่ยจะเป็นเลเวล6นะครับขุดเหมืองเนี่ยเวล4นะครับแล้วก็พวกป่าไม้นะครับก็เวล5นะครับก็เน้นเป็นอันนี้ไปนะครับผมแล้วก็มี skill ดาบด้วยนะครับผมเป็นเวล3นะฮะส่วนตกปลาไม่ค่อยได้ตกสักเท่าไหร่เห็นน้องเขาบอกว่าถ้าตกปลาวันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณ1,000 กว่าจีละมั้งตกวันหนึ่งนะฮะที่น้องเขาหาเงินกันได้ซึ่งผมเองก็ไม่อยากจะเล่น skill ตกปลานะครับตั้งแต่ที่ลองตกไปแล้วแบบ ยากมากนะครับ เป็นการตกปลาที่ยากมากนะครับผมโคตรยากเลยก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะกลับไปที่บ้านนะครับเพื่อไปปลูกไอ้นี่อะไรวะฟักทองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ ส่วนของขวัญจีบผู้หญิงยังไม่ต้องให้นะครับเพราะว่าให้ครบไปแล้วตัวละครที่ผมจะจีบนะครับก็จะมีเพนนีนั่นเองนะครับน่ารักมากเลยตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไม่รู้แต่ชื่อมันจริงๆอ่านว่ามารุนะครับผมแต่ผมอ่านว่าไม่รู้เพราะว่ามันอ่านง่ายดีนะครับไม่รู้ไม่รู้นั่นเองนะครับไอตัวไม่รู้เนี่ยก็จะเป็นนางพยาบาลนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองส่วนในเมืองตอนนี้นะครับก็จะเป็นธีมแบบอะไรอะฟักทองนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นฮาโลวีนหรือเปล่านะเห็นมันวางฟักทองไว้แบบนี้นะครับก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะโอเคตอนนี้ก็2 โมงแล้วกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มัวแต่พูดมัวแต่บ่นปะโถโอ้โหเดี๋ยวเอาเงินเหลือ200นี่หว่าช่างมันช่างมันเดี๋ยวกลับไปปลูกสวนดีกว่านะครับเพราะว่าเพิ่งจะซื้อไอ้นี่มาใหม่นะครับเมล็ดฟักทองนั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้ลองสัมผัสเกมนี้นะฮะก็สามารถหาซื้อกันได้ใน Steam นะฮะราคาอยู่ที่300กว่าบาทนะครับเป็นราคาที่ผมมองว่าคุ้มนะก็คุ้มกับตัวเกมดีนะครับเพราะว่าเกมมันก็ไม่ได้เอฟเฟกต์อลังการนะครับแต่มันทำให้คุณติดได้นั่นเองนะครับไม่รู้เพราะอะไรนะครับก็ทำให้คุณติดได้นะครับถ้าคุณลองมาเล่นนะครับบางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบก็เป็นไปได้ นะครับผมก็มีประมาณนั้น ชึบโอเคตอนนี้ก็มีสวนอยู่แค่นี้นะครับ <laughs> ที่บ้านไม่ค่อยมีอะไรเลยมีอยู่สวนอยู่แค่นี้เห็นน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวจะหน้าหนาวเนี่ยต้องรีบสร้างไซโลเอาไว้นะครับเดี๋ยวว่าจะไปสร้างอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้ขอเติมน้ำก่อน ชึบ เติมน้ำให้หมาเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเกมมาผมเพิ่งรู้นะครับว่ามันให้เติมน้ำตรงนี้เพื่อให้หมากิน <laughs> ไม่เคยรู้มาก่อนเลยมีน้องมาบอกนะครับผมก็โอ้โหนี่แบบเงิบมากนะฮะนี่ก็นี่เป็นไงสร้างบ้านมาใหม่นะครับผมมีเตียงคู่แต่ชีวิตยังโดดเดี่ยวอยู่นั่นเองนะครับก็จะมีครัวนะฮะก็ใช้เงินไป 10,000G นะครับกับไม้อีก300หรือ400นี่แหละจำไม่ได้ขุดไปปับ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 ทำสวน1 2 3นี่ของผมจะปลูกสวนแบบมีระเบียบนะครับผมมีระเบียบนิดนึงนะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคใส่ปุ๋ยก่อน จริงๆจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะปึ๊บ ไอ้ปุ๋ยอันเนี้ยที่ผมใช้เนี่ยน่าจะเป็นแบบยังไงวะ แบบเป็นปุ๋ยดูดซับน้ำมั้งอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่เห็นว่าเป็นรูปน้ำนะครับผมก็เลยเดามั่วๆไปว่าเฮ้ยน่าจะเป็นดูดซับน้ำหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ชึบ เกมนี้มันข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันลดน้ำได้ทีละอันนะครับถ้าเป็น Harvest Moon มันจะแบบยังไงชาร์จแล้วก็กวาดลานไปเลยนะครับผมแต่อันนี้มันเป็นทีละอันนะครับแต่เวลาเราลดน้ำเนี่ยก็ง่ายๆนะครับมายืนตรงกลางตรงนี้นะฮะปลูก9ช่องนะครับแล้วก็มายืนตรงกลางแล้วก็หมุนรอบทิศทางไปเลยนั่นเอง ชึบโอเคเดี๋ยวนี้เอานี้ออกก่อนปั๊บปึ๊บปักใหม่เอาอยู่กลางๆหน่อยนะฮะ นี่มันจะได้ไล่ทั่วถึงสวยงามตอนนี้ก็5 โมงแล้วยังไม่ได้ลงเหมืองเลย <laughs> เวรกรรมของขวัญก็ไม่ต้องให้นะครับเพราะว่ามันให้เต็มไปแล้วนะครับผมก็มีประมาณนี้นะฮะ อีกข้อหนึ่งนะครับที่สงสัยนะครับผมอยากรู้มากบ้านเพนนีอยู่ไหน นะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับจากเท่าที่ผมเดาเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นบ้านที่มีฟาร์มวัวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้าใครรู้เนี่ยช่วยบอกทีนะครับผมเองเนี่ยไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะครับผมเองก็จะจำพวก NPC ไม่ค่อยได้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับแต่เพนนีหลักๆเนี่ยน่าจะอยู่ในห้องสมุดส่วนเจ้าไม่รู้เนี่ยจะอยู่โรงพยาบาลนะครับเป็นนางพยาบาลอยู่นะครับแล้วบ้านของเขาก็อยู่ด้านบนของเมืองเลยนะฮะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าจำไม่ผิด ครับก็โอเคมีประมาณนี้อ่ะนอนไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาไปทำเหมืองนะจะไปขุดเหมืองวันนี้ก็อ่ะโอ้โหได้เงิน400โอ ไก่ขันแล้วรีบตื่น ตื่นมาแล้วดูอากาศพรุ่งนี้ซิว่าจะเป็นเช่นไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บพรุ่งนี้ก็ใบไม้ตกเล็กน้อยโอเคก็ว่ากันไปนะ ผมอยากรู้อย่างหนึ่งคือมันมีไอ้นี่ปะวะทีวีไดเรก <laughs> เหมือน Harvest Moon Harvest Moon มันจะมีทีวีไดเรกนะฮะคอยยังไงแบบเป็นโฆษณาแล้วก็สั่งของไปนั่นเองนะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเกมนี้จะมีหรือเปล่านะปึ๊บ โอเครดน้ำไปนี่เห็นไหมมีปุ๋ยดูดซับน้ำนะฮะมันก็จะมีน้ำค้างไว้อยู่ ชึบทำให้เราลดต้นอื่นๆไปเลยนะครับไม่ต้องมาลดต้นเดิมซ้ำๆซากๆเก็บได้แล้วเว้ยพืชผลมา จะได้เอาไปขายนะครับปึ๊บปึ๊บ เก็บไปโอ้ดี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 หน้านี้มันปลูกเมลอนขึ้นปะวะ อันนี้ยังไม่มั่นใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถ้าปลูกไม่ขึ้นก็ชิบหายเลยนะฮะเพราะว่าไอเพนนีมันชอบกินเมลอนนะครับผมเคยให้มันครั้งหนึ่งมั้งตอนน่าจะเป็นตอนช่วงวันเกิดนะครับตอนแรกมี2หัวใจนะครับพอให้ปุ๊บแม่งเพิ่มมาเป็น5เฉยเลยนะฮะให้เมลอนไปนะครับผมเมลอนก็จะเป็นของชอบของเพนนีนั่นเอง นะครับใครที่ยังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับข้อมูลของเกมเนี่ยสักเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้นะครับมันจะเป็นลิงก์เว็บรวมข้อมูลนะครับแต่เว็บเนี่ยมันเพิ่งเปิดนะครับแล้วก็มี FanPage ด้วยนะครับเป็นของไทยนี่แหละแต่เขาเพิ่งเปิดนะครับถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลว่าเอ้ยตัวละครตัวไหนเนี่ยมันชอบกินอะไรบ้างนะครับแล้วมันเกลียดอะไรหรือว่าNPC ตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ไปเปิดดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะก็ไปเปิดดูกันนะครับอันนี้ก็โฆษณาให้เขาฟรีนิดนึงนะฮะ เพราะผมเองก็เพิ่งไปเจอเมื่อวานนะครับก็เพิ่งไปเจออยู่ก็เฮ้ยก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งรวมข้อมูลชั้นดีเลยนะครับมีแบบแปลไทย นะครับส่วน quest ก็เดี๋ยวก็รอน่าจะมาเพราะว่าตอนนี้ quest ผมไม่เคยทำเลยนะฮะดูดิ ไม่เคยทำเลยเพราะว่าไม่ได้แปลนะฮะ แล้วคือส่วนตัวก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งไงคือแบบกูแปลไม่รู้เรื่องนะฮะกูต้องไปพึ่งเว็บนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยทำที่หลังนะครับกลัวว่าไปนั่งแปลแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเวลาการทำเหมืองนะฮะเราเว็บให้มันแปลเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปค่อยทำอีกทีนึง โอเคเอ้ยคุณลุงจอนจัดสวัสดีครับผมเอาของกินมาให้นี่เลย แลดูจะชอบนะเนี่ย แต่หัวใจมันยังขึ้นแค่1เองว่ะ อยากให้ขึ้น2ไวๆนะฮะจะได้ขอลุงแต่งงาน <laughs> จะบ้าหรือนะฮะนี่บ้านของไม่รู้อยู่นี่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ จึบโอเคลงเหมืองดีฟาตอนนี้เหมืองที่ผมลงไปน่าจะอยู่ชั้นที่25ละมั้งถ้าจำไม่ผิดนี่ไง บัตรเขาให้ลงมาแล้วชั้นที่25เอ้ยแต่ ลืมเอาอาหารมากิน เหอะกำเบย ลืมพกอาหารว่ะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอตัวเนี้ยแม่งโคตรเกรียนอย่างเกลียดนะฮะแต่ดาบผมมันตี2ทีก็ตายละนะครับเพราะว่าไปเจอมาใหม่นะฮะนี่ดาบไม้ damage โคตรแรงนะฮะ damage 8ถึง18นะฮะ speed 2นะครับบวกเกราะอีก1นะฮะโคตรแจ่ม นะฮะส่วนเพื่อนผมแม่งไปลงชั้นที่60แล้วโอ้โหอยากจะบอกตามตรงนะฮะว่าชั้นที่60แม่งโคตรสวยนะครับผม จึ๊บแล้วมีดาบด้วย คืออะไรอ่ะ คืออะไรมันมียาพิษอย่างงี้ด้วยเหรอเฮ้ยมีเห็ดด้วยเอ้ยเดี๋ยว ตีไงแม่ไม่โดนว่ะ มันจะบินหลบทำไมกลัวต้องตีที่ไหนเฮ้ยจุ๊บนี่จุ๊บนี่มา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  จุ๊บลวงมาอีกตัว เฮ้ยจุ๊บนี่เจอโอ้โหอ้าวมาอีกเอาเข้าไปเอามึงมาให้มันครบๆไปเลยไม่ได้เฮ้ยเยอะจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรทำไมมันมาเยอะจัง โอ้โคตรเยอะเลยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอเคปึ๊บปึ๊บติดขีไหมเนี่ยบินมาบับเขาให้ล่วงนะฮะเอ้ยไม่เจอแร่เลยว่ะนี่แน่อันนี้ก็มาลอง cast เฉยๆนะถ้ามีคนชอบนะฮะก็น่าจะ cast เรื่อยๆนะครับผมแบบไม่ได้แปลอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนตัวก็แปลไม่เป็น นะครับวันๆเนี่ยถ้าเล่นก็คงจะแบบทำบ้านทำเหมืองทำฟาร์มให้ดูแต่ถ้าผมมีเทคนิคอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำให้ละกันเพราะว่าผมเองก็พอจะศึกษาเกมนี้มาพอสมควรนิดนึงนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยชอบมากนะครับผมก็ทำให้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับสมัยก่อนก็ Harvest Moon นี่แบบโอ้โหสุดๆนะครับผมเล่นเช้าเย็นเย็นเช้าเย็นเย็นนะฮะไม่ต้องเล่นเกมอื่นกันเลย จึ๊บขุดไปเอ้ยยังไม่เจอกระไดอีกเหรอวะเนี่ยเอ้ยแม่งไม่เจอจริงๆแล้วเนี่ยเจอปูเจอปูเจอปูในหินอ้าวไม่ drop เนื้อปูให้ชะงั้นกำเบยเฮ้ย energy จะหมดแล้วเนี่ย ไม่เจอกระไดลงชิบหายชิบหายแล้วไงปึ๊บเจอสักทีหนึ่งโอ้โหนึกว่าจะไม่เจอแต่โอ้ยเจอแร่เก็บเบย นะฮะเอาไปขาย ชึบไอ้ทางลงเจอไวจังเฮ้ยเดี๋ยวไปเก็บแร่ก่อน โอ้โหเจอแร่อีกแล้วโคตรเยอะจึ๊บนี่ดีนะไม่กดลงไปก่อนชึบชึบโอเคจะไปเก็บแร่จะไปเก็บแร่กูจะไปเก็บแร่นอนต้องรีบตีให้ตายนะฮะเดี๋ยวมันไปฟักเป็นตัวที่มันบินได้เมื่อกี้ชึบเอ้ยเอ้ยนั่นไงโอ้โหนึกว่าจะเข้าไปฟักซะแล้วไปขึ้นบ้านนะฮะ เสียดายยังไม่เจอชั้นที่30เลยถ้าเจอชั้นที่เป็นพวก30 35 40 45อะไรเงี้ยมันจะเจอลิฟต์นะครับผมแล้วก็มันจะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะฮะแต่ถ้าเราตายเนี่ยลิฟต์หายทันทีนะครับเพราะว่าผมเคยตายมารอบนึงของหายถาวรนะครับแล้วก็ต้องไปนั่งขุดใหม่อีกโอ้โหอยากจะบ้าตายกันละมังกันเลยทีเดียวเชียวมันมีแหล่งที่เติม energy อยู่ด้วยนะครับผมนั่นก็คือนี่เลยนี่มันจะเหมือนออนเซ็นนะครับเข้าไปแช่บ่อน้ำร้อนได้นะฮะenergy ก็จะเพิ่มเรื่อยๆเพนนงเพนนีกับไม่รู้เนี่ยยังไม่ต้องไปหาก็ได้เนาะเพราะว่ามันยังให้ของขวัญไม่ได้ของขวัญมันก็จะรีทุกๆ1อาทิตย์นะครับอาทิตย์หนึ่งก็ให้ของขวัญได้แค่2ครั้งเท่านั้นเองโอ้ทำไมแร่ได้น้อยจังวะ <laughs> ซึบโอเคซึบ energy หมดเข้าบ้านนอน <laughs> โอเคชึบข้าวโพดขายได้น้อยนะครับผมแต่มันก็ปลูกได้ทุกฤดูนะครับยกเว้นน่าจะเป็นฤดูหนาวโอเควันที่7ตื่นมาแล้ววันเกิดใครก็ไม่รู้ไม่ได้ไปดูเลย <laughs> จะทำปฏิทินอยู่ที่บ้านก็แพงเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าทำอะไรนะโอ้ยเก็บได้แล้วโอ้เป็นต้นถาวรด้วยเว้ยเอ้ยดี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  ชึบรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วมารดต้นไม้ด้วยต้นไม้ที่ผมซื้อมาใน 2,000 3,000 กว่าจีคือแม่งปลูกโคตรนานนะฮะลืมใส่ปุ๋ยเร่งโตนะฮะปลูกนานชิบหายเนี่ยอยู่ประมาณเดือนกว่าแล้วมั้งนั่นน่ะ คือเพิ่งจะขึ้นในแค่เนี้ยนะครับผ่านไปประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมต้องพกไม้ไปด้วยนี่หว่าลืมไปนะฮะเดี๋ยวจะไปสร้างไซโล นะครับเห็นน้องเขาบอกให้สร้างก่อนหน้าหนาว แล้วเดี๋ยวจะไปสร้างกระเป๋าด้วยนะฮะลืมเลยลืมกระเป๋าไปเลยนะครับเอาไม้มา เนี่ย <laughs> ไม้แม่งมีโคตรเยอะเลยบอกตามตรงชึบเอาไม้มาโอเคแล้วเดี๋ยวเอานี้มาด้วยปุ๊บ เพนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะฮะมีชอบเมลอนกับสตรอเบอรี่เท่าที่ผมจำได้นะไอ้พวกที่เป็นพวกผลไม้ที่ปลูกเนี่ยก็คือสตรอเบอรี่กับ เมลอนนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกอาหารนะครับน่าจะต้อง craft เอาเองนะครับเฮ้ยคุณลุงมานี่ก่อน มานี่มานี่มานี่เอานี้ไปเย่อ้าว แลดูจะไม่ชอบดูจากสีหน้า ลุงเอ๋ยอย่าเรื่องมากได้ปะแม่เอาของมาให้ก็ถือว่าดีแล้วนะ โอ้โหได้สองหัวใจเองคุณลุงก็แม่เดี๋ยวก็ไม่ให้ซะเลยนี่ แม่จริงๆเลยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันนี่ชึบเดี๋ยวมาดูซิว่ามีอะไรอ้าวสวัสดีไม่รู้ นี่โอ้โหไม่รู้นี่น่ารักมากนะฮะถ้าเพิ่มความขาวมาหน่อยก็น่าจะดีนะครับแต่มันก็มี mod อยู่นะฮะแต่ยังไม่ได้โหลดลงมานะครับฮัลโหลสวัสดีโอเค ชึบแปลไม่เป็นก็ไม่ต้องไปสืบกระสนอ่านอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> มีกูเลือกด้วย <laughs> มีเลือกแบบนี้เราต้องทำเช่นไรกูสุ่มแม่งเลยนี่เลยอะไรยาวๆกูตอบหมด <laughs> อ้าวแม่งโกรธกูเฉยเลยวะ <laughs> เอ้ยแม่งโกรธเฉยเลยเอาเหนื่อยเลย โอเคเอ้ยต้องทำใจนะเว้ยว่าเราแปลภาษาอังกฤษไม่เป็นนะเฮ้ยนี่ไงใส่เราอ้าว ขาดอะไรอ่ะ หินกลางๆอันนึงแล้วก็เหล็ก copper อันนี้มันทำไงวะ <laughs> เห็นเพื่อนบอกมันต้องมีเตาหลอมแล้วเตาหลอมอันไหนอ่ะหรือว่าเราต้อง craft เอาเองปะนี่น่าจะเป็นอันนี้แน่เลยนี่เตาหลอมนะครับอ๋อใช้ copper 20อ๋อที่บ้านมีอยู่ถ้าจำไม่ผิดโอเคนะฮะงั้นเดี๋ยว part ที่1นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะถ้าทุกท่านเนี่ยชื่นชอบอะไรยังไงหรือมีอะไรแนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันก็ขอฝากผลงานคลิปเกมอื่นๆไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ LINE Rangers อันเดียวนะจ๊ะแบบว่าเอ้ยดูหลายเกมหลายผลงานอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายโอเคบ๊ายบายเลยเฮ้ยจุ๊บดอโจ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 